อ้าวอ้าว โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Texture Pack นะครับก็รีวิว mod ไปเยอะแล้วเนาะอาจจะเบื่อกันเลยก็ผมก็จะมารีวิว Texture Pack นะครับTexture Pack วันนี้ครับก็จะเป็นแบบ HD นะครับหรือขนาด 128 คูณ 128 นะครับก็เม็ดพิกเซลครับมันจะ เล็กมากเลยนะครับดูครับแบบมันแบบละเอียดมากเลยนี้ครับโอ้รอลิงยังกระดกลิ้นโอ้โหโอเคก็นี่ครับดูเม็ดมันครับแบบมันเล็กมากครับก็ขนาดเอ๊ะ มันน่าจะ128คูณ128นะน่าจะนะดูแต่มันยังเห็นเม็ดแบบ มันก็ใหญ่อยู่นะหรืออาจจะ64คูณ64นี่ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ จากข้อมูลนะครับมันบอกว่า128คูณ128เลยผมก็เชื่อตามที่ผมโหลดมานั่นแหละครับโอเคครับก็ Texture Pack นี้ครับมันผมว่ารู้สึกว่ามันแบบลื่นขึ้นนะพอใช้ Texture Pack นี้ครับถึงแม้มันจะเป็นแบบ เม็ดพิกเซลเยอะแบบใหญ่ก็ตามนะครับแต่ผมว่ามัน ลื่นนะครับสำหรับเครื่องผมนะครับแล้วก็ Texture Pack นี้ครับน่าจะลงได้เฉพาะเครื่องที่มีสเปคแบบสูงๆครับแต่ถ้าเครื่องแบบยังไงล่ะแบบกากๆหน่อยอาจจะลงไม่ได้ครับแบบ เครื่อง CPU 1 core RAM 512อะไรแบบนี้ครับอาจจะลงไม่ได้ก็ได้ครับเพราะว่าเครื่องเก่าผมพวก Texture Pack แบบ HD ครับมันจะลงไม่ได้ครับโอเคนี่ครับดูใบไม้ไม่บั๊กด้วยใบไม้ครับ แล้วพวกของนะครับก็เปลี่ยนหมดเลยครับดูใน Inventory ครับนี่ดูอันน่าก็เปลี่ยนเป็นแบบ HD หมดเลยนะครับดูครับเลื่อนดูครับมีอันไหนไม่เปลี่ยนดูขวดครับไอ้ย่า น่าจะเปลี่ยนฟอนต์ด้วยเนาะโอ้เรื่องมากจริงๆโอ้โหดูครับไข่แบบเหมือนไข่ไดโนเสาร์อะไรอย่างนั้นนะครับดู เนาะ เฮ้ยชุดต้องลองใส่ไม่พลาด diamond หรือเปล่าเนี่ยอะ นี่ diamond นะครับมีชุด diamond ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะใส่สิจ้ารออะไรไอ้ย่า เหมือนชุดเหล็กเลย <laughs> เอ้าแล้วชุดเหล็กเป็นไงเนี่ยแป๊บนึงครับดูก่อนชุดเหล็กอยู่ไหนอ๋อนี่ครับชุดเหล็กมันต่างกันยังไง อ๋อมันจะสีคล้ำกว่านะครับโอเคครับเอาแต่ถ้าถือรู้สึกว่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับพวกดาบอะไรแบบนี้ครับนี่พวกดาบครับเวลาถือจะเป็นแบบเดิมนะครับโอเคครับก็สำหรับ Texture Pack นี้ครับ ก็ อาจจะทำให้แบบเวลาเราเล่นนะครับอาจจะลื่นขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับพวกแบบอยากจะอวดอะไรแบบสร้างอะไรเก่งๆอะไรประมาณนี้ครับแบบจะอวดแบบบ้านอะไรนี้ครับก็ใช้ Texture Pack ช่วยได้นะครับเพราะว่า Texture Pack นะครับอาจจะช่วยในการแบบเวลาเราสร้างบ้านนะครับแบบถ้าใช้แบบธรรมดามันอาจจะยังไม่ค่อยสวยแต่ถ้าแบบลง Texture Pack อะไรนี้ครับมันอาจจะสวยมากอะไรแบบนี้ครับโอเคครับก็สำหรับ Texture Pack นี้นะครับก็วิธีลงนะครับก็ให้เราครับโหลดไฟล์มันมานะครับโอ้ย ทำไมรอลิงยังกระดกลิ้น <laughs> โอ้โห ก็มันติดนะครับโอเคก็นี่ครับ วิธีลงนะครับ ก็ให้โหลดไฟล์ Texture Pack มานะครับแล้วก็ให้เข้า Block Launcher นะครับแล้วก็ให้กดตรงประแจ กด Launcher Option นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยครับกดเปิดตรง Texture Pack นะครับนี่ครับแล้วก็กดเข้าไปครับ นี่ตอนแรกจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะครับให้เรากดบวกนะครับ กด หาแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเวลาเราโหลดมาครับ มันจะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์จะชื่อนี้ครับ Soartex อะไรนะครับ Fanver 0.14.2 นะครับแต่มันลงใน 0.14.2 ได้เลยผมก็เอามา เอ้ย มันลงใน 0.15.0 ได้ครับ เลยผมก็นำมารีวิวนะครับ โอเคครับ ก็กดเข้าไปครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็กด back กด back อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็เนี่ยครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ ให้มันแบบคำนวณอะไรแบบนี้ โอ้โห มีรูปกี่รูปอะไรแบบนี้ครับ รอ แล้วแต่ความเร็วเครื่องครับกระบวนการนี้ก็ใครเครื่องกากๆนี่อาจจะค้างนานหน่อยครับ อาจจะเข้าไม่ได้เลยก็ได้ครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นอก็ฟอนต์ไม่เปลี่ยนแต่พวกพื้นหลังอะไรเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ Texture Pack นี้นะครับใครชอบครับก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ อ้าว